เขาบอกว่า เออ เข้าใจไหม มึงไม่ใช่โบลี่นี่ไม่เข้าใจโปร กูโบลี่จะจีไม่เกี่ยวเรา
นู่นเบานู่นวัวเลี้ยวนู่น
น้อย
นู่นแต่หนังชดบุญเหล็กเดียว แล้วใช้จะไปนั่งอยู่เหล่าขี้คลานจังมึงไอ้ตู้
เออ โอ้ยโย
เคยเกรงเคย
เออ ไม่ได้เกรงก็บอกว่าเรือมันก้าวกว้างเอาโอ้โอ้
โอ้ไม่อยากไปตามนั่งลุงตา
โอ้เห็นนั่งขึ้นเครื่อง เรือมันก้าวกว้างคืนมันแยกเป็นต่างน้ำที่
นี่ยกขึ้นมาถ้าปนันแม่ตั้มเลี้ยวกลืนมา ทำไมอื่นแล้ว เออไม่เอาแล้วเจ็บเจ็บ
เออ
มาตาทัวในธรรมปลา เล่นธรรมปลา
เออนี่ต้องมาปลา
ปลาเลยละน้อง
ปลาดุก
ปลาดุก
เออปลาดุก
ถูทำปลาเลย
ทำปลาสลิด
ปลาสลิด
ปลาสลิด
เออทำกุ้งปลาทางนาง
ตั้งนาน
เออกุ้งปลาทางนั้นมาชวนกันเล่นลม
กุ้งปลาทางนั้นชวนกันเล่นลมน้องเอ้ยชวนกันเล่นลมนะน้องชวนกันเล่นลมว่ากุ้งปลาทางนั้นชวนกันเล่นลม เล่นลมนะน้องชวนกันเล่นลมกุ้งปลาทางนั้นชวนกันเล่นลมน้องนะ ลมนะน้อง เล่นลมว่ากุ้งปลาทางนั้นชวนกันเล่นลมน้องชวนกันเล่นลมนะน้องชวนกันเล่นลมกุ้งปลาทางนั้นชวนกันเล่นลม
แล้วตีไหว้กันลุยแต่ไม่ไหว้หรอก
โอ้เล่น้อยต่ออีก เล่น้อยมันแก่ ปลาโรปลาตัวตือปลาจะล่ำ
ไม่ทำแล้ว แล้วตะเล่ตาแกล้งของพี่นี่
แล้วไม่ได้เกรงว่ะเล่
ไอ้ว่างไปเลยตอนตอบตอน
เล่น้อยมันแคบโรปลาจะล่ำมันได้ไม่ได้
ปลาจะล่ามมันป่าป้าตัวอย่างที่เล่น้อย
ในเสมันเกิดอะไรขึ้นนี่
แล้วจอนนี่ตาย เราว่ายอยู่ดีๆของเราเร็วนี่
แล้วมันก็รู้ว่าเจ้ากะเล็กกะเล็ก
แล้วได้จ้าปีว่ายังไม่จนนับเคย
เออมันแกเล็กมันไม่รู้จะโอ้ยป้างกูจะ เจ้
โอ้ดีก็มารำดูรำไม่จะมาต่อยมวย
โอ้รมไม่ได้รม
ไม่ทำเร็วปลา
ก็ไม่ต้องไหว้กันนั่น
เรื่องมาร์ก
ไม่ต้องไหว้อยู่
เออ
ไอ้ปลายกตี
มันไหนไม่ชนกัน ทำทีตัวในตัวไหนดำหมดตัวนี้มันพูด
เออตัวนี้มันพูด
แต่ตัวนี้มัน
เออนั่นมันจม นี่จมงานจม ดำหมด
ตัวหนึ่งดำหมดตัวหนึ่งพุดหนึ่งจมน้องเออหนึ่งพุดหนึ่งจมนะน้องหนึ่งพุดหนึ่งจมตัว หนึ่งดำมุดหนึ่งพุดหนึ่งจมน้องหนึ่งพุดหนึ่งจมนะน้องหนึ่งพุดหนึ่งจมว่าตัวหนึ่งดำมุดหนึ่งพุดหนึ่งจม หนึ่งจมนะน้องหนึ่งพุดหนึ่งจมตัวหนึ่งดำมุดหนึ่งพุดหนึ่งจม จมนะน้อง
เหนื่อยไหมถูก
แล้วทำกันอยู่
เออ
เห็นมึงไม่เบรกอ่ะ
เออ
โอ้โห
เออ
ทำไปตามก็ต้อย
เออ
โอ้เก่งมากเลยมันทำไปตามหน้าที่
เพิ่มการตัว
ต่อเราทำซึกคำรำซึกแค้น
น่าเอ็นด
เพิ่มูการตัวให้5 บาท
นี่
ครับ
มายืนตรงกลางนี่มา
ทำไม่ได้อยู่
เอ็นมึงทำไปถึงนี่ถึงบอดถึงบาท
เออ
ให้ทำอะไรที่นี่ที่ว่าไม่ต้องเหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ยืนเฉยเฉย
ว้าว
ไม่ต้องง่ายเฉย
มันตายเลยไม่ได้เจออยู่
ให้เฉยได้แต่ว่าอย่าให้มันว่วยนักเลง
เออ
มันจะไม่ทุ่มบอดทุ่มบาท
คือยืนนิ่งๆเลยใช่ไหม
ยืนนิ่งๆเลย
ไอเป็นอะไร
ทำทีตัวในทำรักพงพัง
เน่แล้วพงพัง
ทำเฉยๆไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
ไม่เหนื่อยเอ็นดูแหละเดี๋ยวขึ้นลงขึ้นลงอยู่ไรที่ นะ ยืนเฉยๆ เหนื่อยไม่ต้องเหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ในปลาเพียนทองลองลมเส้น เปลี่ยนทองลองลมเดี๋ยวว่ายมปัว
เปลี่ยนทองลองลมว่ายมปูโอยน้องว่ายมปูโอยนะน้อง ว่ายมปูโอยเปลี่ยนทองลองลมว่ายมปูโอยน้อง
ไม่มันว่าอยู่ไม่ยับอันนี้วายไม่ยับเที่ยวฉาบฉาบน้อยน้อย
ตัวนี้ว่ายไม่ยับสาบสาบน้อยน้อยน้องนะสาบสาบน้อยน้อยนะน้องสาบสาบน้อยน้อยตัวนี้ว่ายไม่ยับสาบสาบน้อยน้อย
ปลาเปลี่ยนทองมาลองลอยก้าวแอบรักนะน้องเออโพงพาง
เปลี่ยนทองลองลอยแอบรักโพงพางน้องแอบรักโพงพางนะน้องแอบรักโพงพางเปลี่ยนทองลองลอยแอบรักโพงพาง
ไอ้ไรเรา แล้วมาตอดอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้
ใช่ลาว
แล้วมาตอดก็ควานมั่งก็ใกล้มั่ง
ไม่จ่ายทู่ไม่เข้าใจ
เร็วไอ้ร้อยอยู่
เธอเข้าใจไหมว่า ธรรมชาติของพระ มันแต่ตรงไหนจะเป็นรองเป็นรูมันจะเกี่ยวข้าวเกี่ยวจ้อนเกี่ยวเชย
แล้วก็ใจดีๆเลย
ถึงแต่รู้แล้วว่ารักเธอเป็นรูเธอปักลงให้ลึกเลยตา
โอ้ เนาะ
ปักรูอะไรลงไปอยู่ใต้ดิน
โอ้โอ้จริงๆโอ้ไม่นะคนนั้น
ปลามันได้ไม่เจยตัวเดียว ได้ ปักลงไปไอ้อยู่ใต้ดินเลยรู้วัน ไว้ทำปลาไม่ใช่ทำการชื่อ
ปลาเบน
ปลาเพี้ยน
ปลาเบนใช่ไหม
กล้ารุ่นกันหลุกล่วงรื่น ดิ่นรื่น
นักกันเร็วนะ เราว่าโบโบ
หน่วยนี้ลุงพงษ์ไรตุกาที
จะไปบ้างไอ้ไม้ก็โบ
เอ้นี่ก็นี่ที่นี่มีขายไหมแบบเนี้ย
เธอไปตัดยาง
ตัดยางเลยอ่ะ
ตัดยางวัว
เวลารดน้ำดีฟรีเลยบ่ได้เลยไม่ร้อน
เออไม่ร้อนจริงนะ
เออ
นักแต่ว่า
พักมาดีแล้ว อันนี้กล่าวถึงนางและนกออกเลยเลย
นางนกออกเดี๋ยวนะ
แล้วมึงใช้กูเองไม่ใช่กูจ่าย
ไม่มันปนปลาเบลเลวเลย
อ๋อปนปลาเบลแล้ว คือต้อรอกเป็นนางนกเนี่ย อ๋อเออนกขั้วเลี่ยมนะ พี่ไปแล้วเหรอ ผมยังไม่เซ็นเลย
อดไม่ไปเดี๋ยวไปเซ็นไป
ช่วย ฮะ
เออ
นี่วัฒนธรรมก็ไปแล้ว คนเซ็นเบี้ยก็หนีได้แล้ว
การ
ใครว่าอยากให้เราเลิกตบมือสักทีนี่ ไม่เคยอยากแล้วเราเลยตบมือสักทีดิครับ ก็ปรับคุณมากๆแต่ประเด็นเราเที่ยวการลึกเลย
จะหลายสักที่นี่
จากยิดกันนะจากยิดกันอันนี้กล่าวถึงนางนะ ตรงนี้
โอ้กล่าวถึงนางนกออกตีมาคอตีละกลางนกเออมาโกละกลางนะน้องมาโกตีละกลางกล่าวถึงนางนกออกตีมาคอตีละกลาง ละกลางนะน้องมาโกตีละกลางกล่าวถึงนางนกออกมาโกตีละกลาง
ใช้แล่ดิน
ฮัลโหล เอว เอวเอวเอว เอว นุ่งกับยังไงนุ่ง นอนนอนยกขึ้นทันทีนอนนอน
ดีนะเนี่ย เอ้ยกลื้อเหลือจู
เออ
มาแต่นี้
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะนู่นก็อีลบแต่แล้ว
เอ้ ไอ้หลวงเส้นร้องเพลงรักเพลง
ร้องเพลง
เออ
ได้
เพราะว่าเรามาตัดหน้าดนตรีเราก็ไม่ได้เล่นเร็ว
เขามีคาราโอเกะไหม
เราร้องจบชื่อ
เขามีคาราโอเกะ
คาราโอเกะมีคาราโอเกะไหมครับ มีนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่เปิดไม่อยู่นะครับ
ร้องไม่ถูกเลยไม่คาราโอเกะมันจำไม่ได้ไม่จำเนื้อ
เปิดได้ไหม
มีอยู่หรอ
มีอยู่ มีไหม
นู่นก็ยกมืออยู่ก็ยกมืออยู่
อ๋อเดี๋ยวนี่เห็นไหมบอกเลยว่าถ้าพี่เด็ดทำสะพานตรงนี้แป๊บเดียว
เดี๋ยวรักดอเดี๋ยวรักดอ
เออ พี่ลุยมาทางไหนหน้าก็ได้ครับ นี่เราว่าถ้าปนันระว่างเจ้าหน้าที่มาถึง ทำหมดเลยเลย
เออเอา ดีอย่าลุดมวกเลยมวกเลย ทำกำไม่ลุดขามวก
แล้วทำปราจุรีที่ใจ
ทำว่าพระ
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 ในพระสุรี
ในพระสุรี
จะร้องเพลงอะไรลงไปบอก ในพระสุรี
พระสุรี
ในที่มันได้ ที่ใช่คำว่า
จากรถไกลไกลไกลเตียงตรงจากรถไกลไกลไกลเตียงตรง
ทำที่โนในธรรมนก นกเลยไม่รู้ทำนก
นกบินล่าตัวผู้
ในธรรมนก นกเลยไม่รู้
นกกังคูน
วันนี้นกกลางคูน พี่ก็ทำนก
นกไอ้เลย
ไปทำนกยุงทอง
โอ้นกอยู่ทอง
เออนี่นกยุงทอง
เออยุงทองบินมาตองแซง
ตองเต้ง
แซงประตูริยงแซงนี่ประตูริยง
อันนี้ยง
เดโร
ลงประตูทา
ปีก็ลอลงตรงประตูทาปีก็ลอลงตรงประตูทา
ทาโรประตูทา
ปีก็ลอลงตรงประตูทาปีก็ลอลงตรงประตูทา
ทำที่นกเออนี่ทำประภัย ได้ทำประภัย
มันเรียกไม่รู้มันหลีน
พอมึงไปผ่านนั้น
อะไรอะ
กูนึกถึงตากลองอะไรขึ้นแล้วกูกั้มละ
อะไรไม่รู้
อย่างใหม่ไอ้นู่นเนี่ย
เล่นหนัง
อย่างด้านเกียมนู่น
ไอ้นี่ไม่ได้เล่นหนังวุ้มหนังเปล็ด
เทรนออกมาไม่ได้มุมใต้
เออ
เป๊กเดียว นู้ว่าไม่ติดคลูนอยู่เลย
เล่นหนังเปล็ดมา
ซื้อไม่ได้แต่ลงไหนหน้า ได้ยังพี่ได้เลยนะครับ
แล้วก็คุณโลงน้ำตีให้ความสำราญ
ตายายไง
โอ้
บดได้ไปชมห้องน้ำเลย
มันได้ความสำราญ
เป็นคนเป็นทุกข์ที่ห้องน้ำนายไม่ได้
ก็ไม่ปักจุ่มเลย เอามาเติดทูน้องเสนอง เรามาร้องกลอนสี
โอ้หน้าน้องมายืนลงกลอนสี
แล้วว่ากันให้คมชัดแล้วคุณครู ปฏิบัติหน้าที
โอ้คุมจัดปฏิบัติหน้าเต
่
มาฝากน้องฝากปีก่อนซีโนรา
โอ้น้องปีนี้กลอนสีโนรา
10 นิ้วน้อยกราบลงพมลายาดวงซา
10 นิ้วกราบลงผมลายาดวงซา
แล้วเพราะพี่น้องนาป่าเขาเป็นบ่วงห่วงนอน
โอ้น้องเอ๋ยก็เป็นบ่วงห่วงนอน
แต่ป่านี้เหนื่อยนักให้กลับไปพักผ่อน
โอ้เหนื่อยนักกลับไปพักผ่อน
จะได้กลับไปนอนนะคุณแม่เออให้พ่อย้อนเย็นใจ
ออกกลับไปนอนให้พ่อย้อนเย็นใจ
เพราะนอกเหนือจากนี้ผมบอกว่าไม่มีอะไรแล้วเนื้อ
โอ้นอกเหนือจากนี้ผมบอกว่าไม่มีรอย
แล้วมาควักด้วยใจมาวันไปวันมา
ออกควักด้วยใจเมื่อวันไปวันมา
ด้วยความการุณผมขอบคุณไว้นักหน้า
ออกการุณผมขอบคุณไว้เลยนะ
ขอบคุณวงตาเตียงตารอชม
อวงซาที่นังตารอชม
อ่อนด้านซ้ายด้านขวาที่เมตตาพวกผม
ด้านซ้ายด้านขวาที่เมตตาพวกผม
มาควังการมแม้มาควังการมแล้วนั่งชมกันไม่ไป
โอ้น้องเอ๋ยมานั่งชมกันไม่ไป
ออกโอดโฆษณาเรามายืนปราศัย
โฆษณาเรามายืนปลาเซย
งานดีวิธีไทยในจังหวัดพัทลุง
อุ้ยที่ไทยในจังหวัดพัทลุง
เพราะของดีมากนักที่ก็ได้ขัดตะลุงมาเนื้อ
ออมากนักเข้าได้ขัดสลุง
เราของดีเมืองลุงเล่าพี่น้อง
ใน
ยังรวดรุงเรื่องรอง
อเมืองลุงยังรวดรุงเรื่องโร
มี nora ของปากใต้รับรองว่าไม่เป็นสอง
ปักใต้รับรองไม่ เป็นโซ่
เราบอกพี่บอกน้องประคับประคองต่อไป
บอกพี่น้องประคับประคองต่อไป
พอถึงไปวันหน้าเล่าคุณแม่ อนาคตสดใส
ไปวันหน้าอนาคตสดใส
สืบโนราไทยไงสืบไปยาวนาน
โนราไทยไงสืบไปยาวนาน
ดังทั่วโลกดังไปทั่วโลกแล้วใครโศกสงสาร
ไปทั่วโลกก็คลายโศกสงสาร
สร้างสุขสำราญให้ทุกทางคนลา
น้องเอ้ยให้ทุกทางคนลา
นี่เป็นกลอนสดนี่เป็นบทโวอาแม่
นี่กลอนสดเป็นบทโวหา
สี่เบา สามเบาโนรา มาวาปฏิพันธ์
สามเบาโนรามายืนว่าปฏิภาณ
ให้รักสามบุญปลูกให้เหมือนลูกหลาน
สร้างบุญปลูกแล้วไงเหมือนลูกหลาน
ขอบคุณทุกท่านชมกันแล้วป้านไป
ทุกท่านชมกันแล้วป้านไป
ออกกลับบ้านเขียนะพี่สาว ขอให้ป้าสุขใจ
กลับถึงเกหาขอให้ป้าสุขใจ
อตโกกนกในอย่างสนใจไล่คน
อ่อนนกในอย่างสนใจไล่คน
แม่มานั่งสังเกตคราวจะควังเหตุผล
โอ้สังเกตคราวจากควังเหตุผล
เรายืนควักนิพนธ์ยืนสนทนา
ยืนควักนิพนธ์ยืนสนทนา
ในช่วงนี้บอกพูดบายว่าไม่ดาลิงนี่ไม่ดาลิงถึงรักจริงก็ต้องรักเพราะตั้งเคหา
รักจริงก็ต้องอ้างตั้งเคหา รักจริงต้องอ้างตั้งเคหา
แล้วเป็นของขวัญวันจากของภาควันลา ของขวัญวันจากและภาควันลา สามบาโนราแล้วเราต้องลาเลย
สามเบาโนราเราต้องลาเลยสามเบาโนราเราต้องลาเลย
ตอนนี้แหละนะโปแกบอกพ่อแม่วงซาตอนไหนเหล่าหน้าจะได้มาเลย
ต่อในเหล่าหน้าได้มาเลยต่อในเหล่าหน้าจะมาเลย
แล้วไม่ได้อยู่พยายาม น้องตามที่เคยนิจาเอ้ยกามินอ่อนคงต้องนอนเปลี่ยว
เอ้ยกามินอ่อนนะต้องนอนเปลี่ยวนิจาเอ้ยกามินอ่อนต้องนอนเปลี่ยว
พี่น้องก็สมัคร พี่น้องก็รักโนรา วงซาพ่อแม่ก็ยังเลเลี้ยว
วงซาพ่อแม่ก็ยังเลเลี้ยวแล้ววงซาพ่อแม่ยังเลเลี้ยว
มาละนุ่มนุ่มน้องน้องนาตีกองเกลียว กลมเกลียวสัมพันธ์วันที่มา
กลมเกลียวสัมพันธ์วันที่มากลมเกลียวสัมพันธ์วันที่มา
พอนี้พอได้ได้แล้วมึงแม่หน้าโปกแกยังรักเสียแล้วนักหน้า
นาโปแกยังรักเสียนักหนานาโปแกยังรักเสียนักหนา
แต่ช่วงนี้มันพอไรได้เวลาไม่อยากลงซาประสบสุข แล้วไปกันถูกครอบครัว ให้อยากวงซาประสบสุข เรื่องนี้ จากการข่าวนี้ไม่มีอะไรจะฝากพี่น้องครับนอกจากพี่ปากและคำอวยพรให้พี่น้องรับไปได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนนาซ่องแค่ในทุกคนมีเงินล้านคำคืนนี้กล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม